คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มันมีคนมันมีอยู่แล้วพี่คนนี้มันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันติดอ่ะมันคล่องอะไรหรือเปล่าหรอ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับคนขอเข้าแก๊งก่อนก็ได้
ไม่ได้ยินใครเลย
เอาเลย
ไม่ได้ยิน
นี่แก้นมาดิน้อง ไหนอะคนไหนอะ
คนเนี่ยคนส้มเนี่ยลุงคุยดิ
ลุงมาเดี๋ยวมานะ
ไหนว่าจากกระชับมิตรทำไมกลายเป็นเนี่ย
เลี้ยวกับลุงอะคนละไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากไหนครับมาจากแก๊งไหน
TRIPLEX ครับ
อ่ะทำไมถึงออกครับทำไมถึงออกแล้วมาเนี่ย
อยากหาอะไรใหม่ๆมันทำบ้างอะครับ
หาอะไรใหม่ๆทำบ้างอ๋อแล้วออกดีไหมครับ ออกจากนู่น
อะไรนะครับ
ออกดีไหมครับ ออกดีไหม
ออกดีครับ ออกปกติเลยครับ ไม่ได้ออกเพราะมีปากเสียงหรือว่ามีอะไรกันเลย
ทีหลังดีกว่า
ก็คือมาจาก TRIPLEX
ใช่ครับใช่
แล้วบอกเขาว่าไงพอบอกได้ไหมหรือว่าบอกแค่ว่าออกเฉยๆแล้วมาอยู่
อะไรนะครับ
เราได้แบบว่าคุยแบบยังไงอะไรเงี้ยเผื่อแบบมีปัญหาไงผมก็ไม่อยาก
อ๋อมันเป็นการคุยแบบคุยกันข้างนอกอะครับก็คือมันบอกจากข้างนอก แต่ว่าข้างในก็คือแบบพอเข้ามาผมก็ไปออกเลย
โอเคก็คือคุยกันข้างนอกว่าอยากหาอะไรใหม่
ๆใช่ครับใช่
ก็คือแก๊งผมเป็นอันนี้ใช่ไหมแก๊งผมเลย
ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะแล้วผมถามแก๊งผมมีอะไรใหม่พอบอกได้ไหม
ไม่คือจริงๆจริงๆมันอย่างนี้คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะกะจะแบบว่าถามว่าจะเล่นอยู่ที่นี่ต่อไหมก็มันก็ไม่ได้ว่าแบบไอ้นี่หรอกครับ คือผมกะจะแบบว่าลองไปหาอะไรที่อื่นดูไหมก็คือพูดกับน้องว่าคุยกับน้องสองคนตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ใช่ครับแล้วทีนี้พอคิดไปคิดมาก็คือแบบว่าเราก็มีของอยู่ที่นี่แล้วมีอะไรอยู่ที่นี่แล้วก็ทำไมไม่อยู่ต่ออะไรเงี้ยผมก็คิดเรื่อยๆแหละแล้วพอจังหวะนั้นก็ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมก็อยู่ที่นี่ต่อดีกว่าผมก็พูดกับน้องนะว่าอยู่ที่นี่ต่อดีกว่าแล้วส่วนน้องก็คือจะอยู่ที่ไหนก็เอาเลยเพราะว่าผมกับน้องไปไหนไปกันไง
แล้วน้องมาไหมครับน้องมาสมัครไหม
ไม่ครับไม่น้องบอกว่าเดี๋ยวน้องเขาอยากจะลองอีกที่หนึ่งก่อนเพราะว่าเขาบินไปลงแล้ว
อ๋อ
เขาอยากพยายามตรงนั้นก่อนผมก็เลยนั่นแหละก็คือตอนนี้ต่างคนต่างแบบต่างเดินออกมาก่อนก็ support กันไปเรื่อยๆครับพี่
มีอาวุธอะไรครับมีอาวุธอะไรครับ
มีไม้สามมีดสามครับ
คือผมจะถามว่าถ้าสมมติว่ามี story พร้อมเข้าไหม
24ครับ
24 on 24
ครับผม
ฝีมือครับฝีมือตัวเองเป็นไงบ้าง
ถ้า skill 1-1ผมน่าจะได้ให้แค่ประมาณ5-6ครับแต่ว่าถ้าวงไฟผมมั่นใจสักประมาณ8
อันนี้ไม้มีดรถอ่ะรถอะไร
BM ครับ
อันนี้คือ ฟาร์มเองเลยเหรอฟาร์มมือเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ฟาร์มมือเลยเหรอครับรถที่จะรถ BM อาวุธ สาม
BM เป็นไอ้นี่ครับเป็นของครอบครัวช่วยกันครับ
อ๋อเราอาวุธตีติด
ใช่ครับ
ได้เติมไหมครับได้เติมกาชาไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ อะไรนะครับกาชาเหรอครับ
ได้เติมไหมครับ
กาชาถ้าเป็นของส่วนตัวผมเองผมไม่ได้เติมครับ
อ๋อ ก็คืออันนี้คือดันเองหรือว่าแก๊งดันให้ครับสองอันน่ะ
เขาจะเรียกว่าไงครับจะเรียกว่าแบบว่าเป็นการแบบว่า คือมันแบ่งหน้าที่กันนะครับแต่ว่าคือส่วนตัวคือเหมือนแบบว่าเราทำส่วนหนึ่งแล้วเขาจะทำอีกส่วนหนึ่งให้อะครับ
ครับ ก็คืออ่ะก็คือแบบว่าได้ของมาจากแก๊งคือแก๊งใช่ไหม
มันได้แค่มีดครับ
ไม่ใช่มีด
แต่ว่าไม้ผมดันเอง50ที
แล้วผมไอ้ผมอยากรู้คือได้อยู่เหตุการณ์ตอนที่แบบว่า ด่ากันใน airdrop ไหมตอนที่ผมกับ TRIPLEX ด่ากันใน airdrop อ่ะ
อยู่ครับอยู่ผมอยู่ตั้งแต่เมืองเปิดเลยครับ
อืมก็คือเป็นเซตที่อยู่มาจากเมืองนี้แหละไม่ได้มาจากที่อื่นกับเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
คือผมอยู่เมืองนี้แหละ
อยู่มากี่เดือนครับอยู่แก๊งที่เป็นเอก
ตั้งแต่เมืองเปิดเลยครับ
เมืองเปิดก็เดือนสองเดือน
ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นมันอ๋อ
แล้วหลังจากจบ story ได้2-3 วันผมก็ออกเลยครับ
เขาอายุเท่าไหร่นะบอส
เอออายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่
20ครับ
20อืม อ้าวแล้วตอนนั้นที่แบบว่าด่ากันนี่กัน ไม่ชอบแก๊งผมเหรอหรือว่าไม่ได้ด่าเขาได้ด่าไหม
ใครผมเหรอ
ใช่ได้แบบฮึมกับผมฮึมกันไหม
ผม อ๋อไม่ครับไม่ผมมันเขาเรียกว่าไงนะผมไม่ได้ยุ่งเรื่องอะไรพวกนั้นอยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่แบบเล่นแบบ story ผ่านสภาผมไม่ค่อยครับ มันไม่ใช่ story ผ่านสภาครับ
ปกติด่าไหมปกติ
ปกติผมไม่ค่อยด่าครับคือเล่นเล่นก็คือเล่นปกติ
ผมอยากรู้ว่าบอสทำไมถึงเลือก KYOSUAY ครับมีตั้งหลายแก๊ง
อะไรนะครับ
ทำไมถึงเลือก KYOSUAY ครับเพราะว่าในเมืองก็มีตั้งหลายแก๊ง
อ๋อเพราะเห็นว่าเห็นประกาศครับก็เลยเลือก
อยากมาลองแหละอยากมาลองเหรอ
รู้จักแบ็ค
ใช่ครับใช่ใช่
รู้จัก อยากรู้อย่างเงี้ยครับรู้จัก background KYOSUAY มากน้อยแค่ไหนครับ
เออผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าบางทีผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเท่าไหร่
อืม
ว่าเราลองใจเขาได้เว้ย ก็ เดี๋ยวลอง ฝีมือนี่เท่าไหร่นะเต็ม10ถนัดอาวุธแล้ว
จะบอกว่ามันไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับก็คือตามสถานการณ์ครับ
มีดนี่ทิกใหม่ได้ไหมมีด
ยังไม่ชินครับ
แต่ทำได้
อาจจะติดบ้างบางทีครับแต่ว่าไม่ชินเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ใช่สาย1-1แล้วผมไม่ค่อยได้เล่น1-1ด้วย เพราะปกติเวลาซ้อมก็คือจะซ้อมแบบ30 30 35 40อย่างเงี้ยครับ
เอางี้ผมขอ contact ไว้ได้ไหม ถ้าพูดตรงเฟซ
ได้ครับ
IC อ่ะได้ไหม
ได้ครับได้
อ่ะเดี๋ยว add เซต้าลาวีไป เซต้าลาวี คือผม
ผมขอถามอีกบอกผมขอถามอีกเรื่องครับขอบอกสเปคคอมตัวเองหน่อยได้ไหม
อ่ะคุณถามเลยคุณถาม
i3 12 100 1060ครับ
แรมครับ
16ครับ
ความจำเครื่อง
1 เทราไบต์ครับ
SSD M.2 หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอเคบอสไม่มีละบอสพูดต่อได้เลย
วันหนึ่งฟาร์มเท่าไหร่อ่ะวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งฟาร์มได้เท่าไหร่ limit ตัวเอง
ถ้าฟาร์มแบบอันนี้จริงๆก็ตกวันละประมาณ450,000ครับ ถ้าฟาร์มแบบไม่สนใจอะไรเลยนะประมาณ450,000 500,000ครับ เพราะว่าตั้งแต่เมืองเปิดมาก็ฟาร์มแบบนี้ตลอด
แล้วตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่อ่ะบอกได้ไหม ในตัว
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มีประมาณ1.2 ล้าน1.3 ล้านครับ
โอเค ลองฝีมือไหมลองเล่นกันไหม training ไหม
คือว่าผมเข้ามาแล้วตัวผมมันยังบั๊กอยู่เลยพี่ผมไม่กล้ารีตมดิ
ไม่เป็นไรงั้นอ่ะเดี๋ยวเอางี้
เดี๋ยวมันจะติดคิวอะดิพี่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวถ้ามีซ้อมเดี๋ยวผมเรียกแล้วก็ ผมยังไม่ได้แบบว่าเข้าปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะผมจะ อยากเห็นหน้าแบบมาอยู่ด้วยกันก่อนอะได้ไหม
ได้ครับได้ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
แต่ถ้าสมมติว่ามี story พร้อมไหม
พร้อมเข้า24ครับ
ก็24
ผมเข้าก่อนเวลาเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเข้ามาเตรียมตัวเองเหมือนกัน
โอเคก็ถือว่าโอเคคือผมอยากให้แวะเวียนมาเจอกัน อย่างน้อยมายืนแบบ แลนแลนเนี้ยแลนที่อยู่เนี่ย
ได้ครับได้แต่บางทีก็เจอได้ตามจุดฟาร์มก็ได้ครับเพราะว่าผมฟาร์มตลอดอยู่แล้ว
ก่อน นั่นแหละแต่ผมสนใจอยู่มีอาวุธเยอะดี รถก็มีตัวเองไม่ต้องดันอะไรเยอะแยะ ขอแค่นั่นแหละครับถ้าสมมติว่าอย่าไปแก๊งอื่นอ่ะผมมาไม่ชอบคนที่แบบว่ามาขอแก๊งผมแล้วแบบว่าไปอยู่แก๊งอื่นแล้วกลับมาเงี้ยผมจะไม่ไงแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ ผมเอาเข้าจนแบบ จนผมเรียกเงี้ยอันเนี้ยเอาเลยเข้าเลย
ได้ครับได้
โอเคนั่นแหละถ้าสมมติมี story เดี๋ยวว่ากันครับ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้ผมพูดว่าการ์ดจอผมอะไรนะ
1060
ไม่ใช่ผมพูดผิดผมจำผิดเป็นไอ้1650ครับ
โอเคครับ นะครับอยู่ด้วยกันไปก่อนทักทายกันเยอะๆผมไม่อยากให้แบบว่าแวะมาเข้าไปอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
กี่ทีเจ๊
ได้ครับได้มาแททักทายกัน ถ้าสมมุติว่าอัปเดตในเฟซได้ก็อัปเดตว่าทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้
check in land เอางี้ check in land ให้ผมได้ไหม check in land ทักถ่ายรูปให้เซต้าได้ไหมว่าเข้าแล้วเวลา5 ทุ่มไปกันต่ออะไรเงี้ย
จุดฟาร์มให้ก็ได้ครับ
โอเคก็ check in บอกว่าแบบ3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปกันต่ออะไรเงี้ยได้ไหมเดี๋ยวผมถามเซต้าโอเค เพราะผมอาจจะไม่อยู่ land แหละเพราะผมอาจจะไม่อยู่ land อยู่แล้ว มันไปขี่รถอะไรกัน
อยู่แล้วครับได้หมดเลย
เด็ก
ได้นั่นแหละเดี๋ยวเซต้าเดี๋ยวให้เขา check in เรื่อยๆนะ ไม่เดี๋ยวให้เขา check in
คนนี้ใครอ่ะเด็กบอสป่ะครับ
ใครอ่ะ
งั้นก่อนให้จบ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเอางี้นะเอางี้ก็เป็นแบบสรุปคือ ผมสนใจ แต่แค่ขอแค่ check in แบบมา land อะไรเงี้ยมา land วันนี้ถ่ายรูปให้ดูอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
ได้ check in ให้ดูหรือว่า check in ทวิตหรือว่าส่งให้ในเซต้าในแชทก็ได้
เดี๋ยว check in จุดฟาร์มก็ได้ครับเพราะ
โอเคได้
น่าจะอยู่จุดฟาร์มบ่อยสุดละ
ได้ครับได้ โอเคครับ
ไอ้เกาะกับ AD มีประมาณอย่างละ400-500ครับ
โอเคเนี่ยอันนี้ผมยิ่งชอบเลยคน active
บัตรประกันในตู้มีอยู่ประมาณ7ใบครับ
โอเค <laughs> เอางี้ภารกิจวันนี้อะ ไปขอเบอร์ในแก๊ง ให้ครบทุกคนอะใครที่ใส่สูทใส่เกราะ ไปขอเบอร์ให้หมดเลย
ได้ครับได้
โอเคไหมโอเคอ่ะงั้นเบอร์ผมก็เลข99
ครับ
มีดไม้พร้อมหายไหม
พร้อมครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะแล้วชื่ออะไรนะอีกรอบ
เซนโซครับเซนโซ
โอเคเซนโซมีดพร้อมหายปากพร้อมหาย ไม้พร้อมหายโอเค
หายก็แค่ขึ้นใหม่ครับ
โอเคเนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละผมชอบเลย โอเคแหละ
ตรงผมขอเบอร์ทุกคนตรงนี้ได้ไหมครับที่อยู่เคียว
66ครับพี่ชาย66
66ใช่ไหมครับ
เนี่ยลุงโฟกเนี่ยพี่เนี่ยบอกอยู่ว่าพี่หลำใจเนี่ย
ไม่ปาดหรอกครับไม่ปาดเสียหรอก
ไม่บอสเวล3แล้วหรอหรือเวล2
3แล้วครับ
3มันใช้ได้ด้วยหรอ
ใช้ได้
ใช้ได้
มันใส่ได้หมดแล้ว skin อ่ะ
เอาหรอ
ดี
พี่จะตีหนูทำไมคะ
ว่าไงครับว่าไง มีอะไรครับ
อะไรครับเนี่ย
พี่จะตีหนูทำไมคะ
บอสเดี๋ยว
เสียงขาวจัง
น้องผมมาคุยขอฟังแก๊งนะ
มาเดมาเดมาเดเสียงขาว
ปกติได้ตีกันไหม
ตีกันอะไร
186
ปกติได้ตีไหม
ตีอะไร
ฮะ
ตีอะไร
ตีอ่ะตีอ่ะตีอ่ะเพี้ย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 
เป็นไรเป็นไร คุณเป็นไร คุณเป็นไรเนี่ย คุณมาถามอะไรเนี่ย อยู่ดีๆมาตีเลยผมไม่ได้เป็นคุณครูมาถามแปลกๆนี่
ตั้งแต่ไปเจออยู่กับแฟนได้เพี้ยเพี้ยเลยนะ
บอสเรานี่เป็นนึงนะ
บอสครับลุงครับบอสครับลุงครับมานี่หน่อยได้ไหม
มาเถอะมานี่มา
ไม่มึงดูมีความ
หนูไม่มาหนู
ไม่พูดเลยวะทั้งๆที่คนอื่นก็เดินมา
คนมันเยอะไงผมจะถามว่าเอาไงกับเรื่องแน่ดอก
พี่ลำ
เอาไงอะไรว่าไงว่าไง
เอลูปีบอกจะมาเล่น
ที่เขาเล่าอ่ะที่เขาเล่าพี่ที่เขาเล่าพี่เซต้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เราเซต้าเรื่อง
ไอ้ที่พี่เซต้าบอกไงว่าแบบพูดอะไรนะพี่เซต้าเขาพูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
มาถึงใครอันไหน
มันล้อมึงมันล้อมึง
ตอนคนไหน
ที่มึงบอกที่มัน
ในแก๊งดีซีไงที่เขาบอกว่าพูด
เยอะๆ
พูดเยอะๆ
แล้วเรานะเล่นกับเขาวันไหนสรุปเราเล่น
เขาไม่ตกลง
เขาออกมาไงนะเขาออกเพราะอะไรนะ
ใช่
ออกอะไรวะ
คนเนี้ยคนไม่แก
ไม่บอกว่าแต่ถ้าคนขาดเราคนเก่าเติมได้นะ
เข้าอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเราลองใจเขา
เนี่ยบอสคนนี้อยากเข้าเนี่ยบอสคนนี้อยากเข้าเนี่ย
นี่แฟนผมนะแฟนผมอะ
ไอ้กูงงตึ๊บเลยเนี่ย
ไม่เราคนรอ
เขาบอกว่าเขาอยากออกมาหาอะไรใหม่ๆจะหาประสบการณ์
feel มันอยู่เทียแล้วแบบเบื่ออะไรเงี้ย
จริง
ไม่รู้อ่ะแต่สำหรับผมช่างใจว่ะ
จริงๆเราต้องรอดูไปก่อนจริงๆอ่ะ
ต้องรอดูอ่ะ
ใช่ก็นั่นแหละก็บอกเขาแล้วว่าให้เขา
มากๆอ่ะ
มันดีพี่
เก็ตไหมบอสคนมันพร้อมมากๆมันทำไมถึงจะต้องเลือกที่อยู่ที่ใหม่วะ
ไม่เกี่ยวหรอก
skin ไม้มันเท่าไหร่วะพี่
ผมว่า
ฮัลโหลครับขาย skin ปากเท่าไหร่ครับ
เป็น
ต้องอารมณ์แบบไอทีอ่ะบอสผมว่าต้องอยู่กับแบบไอทีให้ได้ก่อนอันนั้นถึงจะเชื่อใจแบบอยู่กันไปเรื่อยๆอ่ะแบบว่ายัง
ก็นั่นแหละให้ quest เขาไปแล้วกันเพราะว่าถ้าว่าให้เขามายืน land เหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยอยู่ไงให้เขาเช็คอินเป็นเช็คอินในแชทในอะไร
จริงๆไงอย่างที่บอสทำมาถูกแล้วแบบไล่ขอแบบเบอร์คนในแก๊งอยากดูความ active ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาจริงคือตอนนี้เรากับ TripleX มันยังไม่วัดกันเว้ยมันยังไม่แบบยังไม่เห็นภาพขนาดนั้น
เราเจอกันในแค่ไหนเองใน
ใช่
อ่ะพูดตรงๆเจอกันในแค่แบบอ่ะงานร้านงานบ้าน
ไอ้ดอก
กำลังไปป้าแป๊บนึง
คือบางทีบางคนคือเขาไม่ได้ยึดติดกับใครไงเข้าใจใช่ปะเขาก็อยากออกอย่างเช่นผมว่าเขาเคยผมแบบไม่ได้ยึดติดกับใครแต่ก่อนนะผมก็ออกไปเล่นของผมอยากเล่นก็เล่นอยากอยู่ก็อยู่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบรีบ
มันก็เหมือน feel แบบเหมือนเนี่ยเหมือนที่ม่อนไปเล่นกันนานแต่ก็อย่างก็เหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
แต่มันเป็น feel ที่สูงขึ้นไงแต่กูไม่พูดกันตรงไปตรงมา feel ที่มันต่ำลงอ่ะมัน คนเรามันจะเห็นไหมล่ะ ความท้าทายใหม่มันต้องท้าทายมากๆเลยนะว่าไงแบบเจ้ารถใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมายถึงพี่คนหัวส้มอ่ะ ผม
อ่า
ก็ตอนที่มีเหตุการณ์ด่ากันใน airdrop อ่ะ ตอนนั้นผมก็เข้าไปคุยกับเขาอยู่นะเขาก็ไม่ได้อะไรนะตอนนั้นอ่ะ
อืม
เคยผมเคยคุยกับเขาอยู่
ก็ดู ดูไป ว่าก็ถือว่าทรงดี แต่ก็ต้องดูเรื่องนิสัยแหละ เรื่องความ active
ก็ดูไปแหละเพราะว่าตอนนั้นคือที่ดาวเคยมีคนหนึ่งจากแก๊งอื่นก็แบบนี้นะหรือว่าที่ไหนสักที่แหละแก๊งเราเคยมีอยู่มาจากแก๊งอื่นอย่างนี้แหละใช่วะเออ
ผมว่าดูเรื่อยๆเลยผมว่า
ดูเรื่อยๆใช่มันมีใครว่าหม่องจำได้ปะไอ้เหี้ยมันเคยมีอยู่อะ
คนดีแหละ
ผมรู้จักโปรไฟล์เขาโอเคอยู่
ใครวะเนี่ยคนดูจำได้ว่ามันเคยมีอยู่
บอสอะบอสก็คนดี
ไม่เออคือมันเคยมีกรณีพี่เฮงเคยอยู่ MG อะไรเงี้ยมันก็แบบคือเขาก็มาเต็มที่คือเขาก็แต่สุดท้ายเขาก็ออกแหละแต่แค่แบบ เราก็ต้องดูใจ
อันนั้นเขาเรียกว่าดีใช่ไหม
อะ เออ <laughs> มันก็ดีอยู่มันก็ดีเป็นบางคือมันส่วนดีมันก็มีไงแต่ส่วนไม่ดีมันก็มีไง
ปีมันไม่ทักทายพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ขอเบอร์พี่คนนี้
พาใครมา
ได้ขอเบอร์เลยไอ้เชี่ยรูปีมยังมาอยู่นี่เหรอไอ้สัตว์กูไม่รับนะไอ้เหี้ย
อะไรผมไม่บอกเลย
ดูแต่งตัวดิ
100
แต่งกล้ามเลย
เอาเขาเลือกให้ทำไม
ดูปีน้องชายใหญ่
ขอบคุณครับ
เออมันเคยมีอยู่ แต่ก็นั่นแหละ อยากให้แบบว่าเช็คอินนะเช็คอินอันนี้สำคัญมากนะผม
ได้ครับ
เข้าใจอยู่ว่ามา land อะมันไม่ค่อยเจอใครหรอก แต่ก็ถ่ายรูปเช็คอินในเบอร์หรือว่าในแชทก็ได้
ได้ครับได้
ไอ้เซนโซผมอยากถามหน่อยว่า
ว่าไงพี่
พอเราแบบอยู่จุดสูงสุดแล้วทำไมถึงเราแบบถึงแบบมาอยู่จุดที่แบบต้องดิ้นรนอะ
จุดนี้แบบต่ำสุด
feel เป็นยังไงอะ
พูดยังไงดีอะพอมันอยู่จุดที่มันแบบมันไม่มีอะไรต้องทำแบบไม่มีใครต้องเล่นด้วยหรือว่าแบบ
60มั้ง
นานๆมาทีแล้วแบบ ผมไม่รู้มันรู้สึกแบบว่า จุดมุ่งหมายมันไม่มีอะไรให้ทำอะครับ คือจุดมุ่งหมายคือแบบว่า
เดี๋ยวผมไปดู
ก็จากที่ว่าเมื่อก่อนที่แบบ
มันก็มี อาจเป็นคน คิดอย่างนั้นจริง
เอ้ยผมต้องมีอาวุธ tier 3ก่อนแก๊งอื่นนะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่เบลไหน
แก๊งผมต้องเก่งกว่าแก๊งอื่นนะต้องมีของมากกว่าแก๊งอื่นนะจนตอนนี้มันแบบว่า
เฮ้ยทำไมกูขึ้นรถไม่ได้
ผมจะทำอะไรดี ผมต้องฟาร์มอะไรเพิ่มต่อผมต้องทำอะไรเพิ่มต่อ
พี่
หรือว่าผมต้องรออะไรต่อหรือเปล่า อารมณ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเฮียกลัวไม่
อืม
เก็บรถแล้วเบิกใหม่
เอางี้พี่อยากบอกเซนโซชื่อเซนโซใช่ไหม
ใช่ครับใช่เรียกเซนเฉยๆก็ได้ครับ
อ่ะพี่อยากบอกเซนเรื่องหนึ่งคือ ถ้าเราดีกับแก๊งหรืออะไรเงี้ยเราเป็นคนดีจริงๆอ่ะพี่ดีด้วยสุดๆเลย แต่พี่ขอพูดแค่เรื่องเดียวพี่ไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไง แต่พี่ขอแค่พูดแบบจากใจตัวพี่นะถ้าเป็นหนอนกูเอามึงหนักนะกูประจานมึงเลยนะ
ถ้าเป็นหนอนพี่ก็เอาอาวุธผมหายเอาของผมหายทุกอย่างได้เลยครับ
กูประจานมึงเต็มที่น้อง
ได้เลยครับเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
พี่เอาสุด เออพี่พูดแบบให้ฟังแบบตกข้อตกลงกันก่อนเลย คือถ้ามาในแก๊งใน KYOSUAY มึงจะรู้เลยว่า คือทุกคนเขาให้ใจกันเกินร้อย มีอะไรเขาช่วยกันไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอก
30
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่พี่อยากจะบอกเราว่าเคมีของ KS เป็นแบบนี้
ได้ครับได้ ได้ครับ
แต่พี่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ดี พี่ก็เลยเลือกที่จะพูดกับเราตรง
ได้ครับผมมีอะไรพี่พูดตรงๆมันก็ถูก
ๆใช่ใช่พี่พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเรารักษาน้ำใจกัน
ได้ครับได้
เออ
ผม
ไม่มีอะไรก็นั่นแหละก็
รับอะไรตรงๆอยู่แล้วพี่
เออนั่นแหละก็พี่ก็บอกไว้คร่าวๆเฉยๆนั่นแหละดีแล้วน้องพิสูจน์ตนก่อน
ได้ครับได้ผมไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เลยครับ
อืมน่ะบอสผมก็ไม่มีอะไรแล้วผมแค่บอกน้องผมสบายใจแล้ว
ได้ก็นั่นแหละก็ตามนั้นก็ถือว่าเราได้คุยกันแล้วเราได้เคลียร์กันแล้ว
แค่พี่บอกผมตรงๆผมก็สบายใจแล้วเหมือนกันพี่แบบอย่าแบบอยู่แบบอึดอัดแล้วแบบว่าพี่อยากพูดอะไรแต่ไม่ได้พูดแบบเกรงใจดีกว่า
เอ้ยแสดงว่าเข้าใจ feel
พี่ได้พูดเลยผมก็สบายใจด้วยอย่างว่าแบบพี่ได้พูดกับผมตรงๆด้วย
เออเหมือน
เสียงคล้ายรอนนะ
ไม่เหมือนเลยพี่ <laughs> อย่า
ไม่เหมือนเลย
พี่จะเชื่อไหม
เธอว่าไง
เลยผมฟังออกได้มั้ย
ได้น้องชิวๆครับอยู่ที่นี่
อยู่ทันรอด
มาหาลุงฟูนะ
เจอกันเซน
ลุงมานี่หน่อยลุง
ได้ครับได้
เดี๋ยวเขาเนี่ยนี่มาหา
ไหนเขานอนที่ไหน
ใครอะวะ
แฟนครับผมแฟนครับ
อ๋อ
ก็ได้ก็ได้
ไม่
แล้วบอกโสดนั้น
ก็เขายังไม่ได้ตอบ
โสดไปเฮียแล้วครับสัตว์
เฮ้ยใครว่าบอสผมครับ
ยังไม่ได้ตอบเขาเลย
ไอพี่เขาฟัง
ใจเย็น
นี่เหรอ
พูดอะไรอ่ะ
ไม่มีมันมีประเด็นอยู่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมีประเด็นอีกไอ้เฮียพูดเยอะไม่ได้
ถ้าเกิดลูปีมาเล่นมาเข้าพี่หลำรับไหมเนี่ย
ไม่รับไม่รับไม่รับ
ไม่ต้องรับ
มันบอกว่าถ้ามึงรับเดี๋ยวถ้ามึงไม่รับเดี๋ยวมันเจอกันหน่อย
เอาลองเรียนแก๊งหน่อยดิ
เจอกันเจอก็เจอดิมันก็ไม่ต้องอยู่แก๊งกูอ่ะไอ้เหี้ยก็เจอไอ้เหี้ย
บอกบอสแล้วพี่จะเอากับผมปะล่ะมันบอกเงี้ย
ใจเย็นใจเย็นครับน้องผมใจเย็นน้องผมใจเย็น
ไม่ ลูปีมันเหงาเปล่าอะไรเงี้ยที่นู่นมันก็ไม่ค่อยทำอะไร
ไม่ภูบวกสามด้วย
อยู่ที่นู่นมันเป็นซีโตเลยนะเว้ย
เออแล้วความรักลุงคืออะไรนี่เป็นไรผมเข้าไป
ไม่ได้อะไรเฉยเอาแต่ว่าตรงๆผู้หญิง น้องเขาแค่อยากได้ความสนใจจากผม แต่ผม
ไม่ใช่
ผมพูดตรงผมไม่สนใจอ่ะผมเอาแต่แกงครับ
เจ็ดเชมาเลยหล่ออีกแล้ว
หมดโปรไงก็อย่างเงี้ยแหละ
มันไม่ได้หมดโปรพี่
แรกๆก็อยู่แต่โรงพยาบาลอ่ะ
ไม่คือที่นู่นอ่ะมันไม่ได้ active เท่านี้ แต่ที่เนี่ยมัน active มากอ่ะพี่ผมถามจริงถ้าผมไม่ run เยียโบจ้องแดกกระบาลอยู่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลุง
เพื่อน
หลานลุงเหรอ
คนไหน
เห็นไหมน่ะรถน่ะ
ไหน
พี่อารมณ์ยังไม่เห็นมีปัญหาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ลำไม่ใช่
อ๋อนี่ไว้
ไม่ใช่รับ skin หรือเปล่า
อะตัววับครับไม่ใช่
นินนินจ้านินนินจ้า
อะไรนะครับเอ้าตัวเขาค้างไปแล้ว
ก็คือลุงเอาตรงคือลุงเทเวลามาให้แก๊งแล้ว ไม่มีเวลาไปให้เขา
คือผมอ่ะก็มีที่พูดตรงๆก็มีแต่น้อย
หรือเปล่าพี่
เจ็ด
ใครรับ skin หรือเปล่า
ผม
ไม่มี
ครับผม
อ้าว
คนไหนพี่
คนนี้ครับ
ยืนเงียบตรงนั้น
คนไหนขายอ่ะ
มันอยู่ในตู้
นั่นไงเขาที่ใส่ hood TRIPLEX ใช่ไหม
ผมมีเวลาคือมึงจะมาจูบกับแฟนลุงเหรอไอที
ก็คืออ่ะผม
เขาพูดเรื่องแฟนลุงอยู่เนี่ย
คือผม
ถ้ากลับมาส่งก็ไปเอามาได้ไหม
แฟนลุงเหรอ
งั้น
ไม่ มันไม่มีเวลา
โอเคโอเค
มันแบบมันมีเวลาเอางี้ไม่มากพอแล้วกัน คือผม run แบบอย่างเงี้ย ตาม loop ของผมอะก็ run แก๊งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ5 ทุ่มผมก็มี passion กับ
เวลาเล่นแก๊ง
น้องๆผมอยาก
มึงมาถือสองคนนะไอ้เหี้ย
เงี้ย PUBG อะไรเงี้ย
กูเห็นบอกมาแล้วมาแล้วพร้อม
ผมก็ไปต่อข้างนอกอะไรเงี้ย ผมก็อยู่กับน้องกับแก๊งร้อยเลย แต่แบบกับเขาเนี่ยก็คือถ้าเขามาก็พาขึ้นรถไป
คือมาก่อนเนี่ยมาในเมืองก่อนเข้าเมืองมาตอนนี้มา
ขายยา
เข้าเมืองมา
บ้านแค่นั้นผมก็ทำแค่นี้ใน loop routine ของผม
อืม
เออ แล้วก็แบบพื้นที่ของเขามันน้อยเกินไงผมก็เข้าใจแล้วว่ามันอาจจะน้อยเกิน ความสำคัญผมอาจจะไม่ได้ให้เขาไง
ถูกผมว่าลุงอ่ะ
จริงๆคนแรกอ่ะคือประสบการณ์ คนที่สองอ่ะเพื่อที่จะแก้ไข
คนที่สาม
อันนี้คืออะไร
ฮะ
แล้วคนที่สามอ่ะ
ไม่ อันนี้คือความจริงเสีย ก็คือแบบว่าแรกๆมีเวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยว่าง แล้วพอ
เดี๋ยวเข้าผม
ก็คือว่างบ่อยใช่ไหมเสีย
เดี๋ยวเข้าผม
การตรงเลย
ว่า
ใช่ไหม
ใจไหมเสีย ใจไหมเสีย
มันมาซ้อนอะไร
ใจไหมเสีย
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
เออ นั่นแหละ ผมก็น่าจะคนละมุมมอง ผมก็ไม่ได้ว่าน้องอะไร น้องก็พูดเหมือนเชิงประมาณว่า เออ ก็ถ้างั้นก็พี่ก็ไปอยู่ในส่วนของที่ของพี่อะเวลาของพี่ไปเลยอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องมาห่วงเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ห่วงตัวน้องเขาอะนะ ก็ต่างคนแบบต่างไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ตอบอะไร
โอ้ลุง
ผมก็เข้าใจได้
ไปร่ำลาทางไหนมาครับลุง
อืม
ถึงเราจะเป็นแบบปีศาจอะผมว่า
ไม่กูอ่ะพูดตรงไม่กล้าไปสู้หน้า เพราะเราผิดจริงอันเนี้ยยอมรับว่าผมไม่ได้ให้เวลา
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
ขนาดหม่องครบซ้อนตอนนั้นเนี่ยยังไปบอกเลิกต่อหน้าเลยถูกปะล่ะหม่อง
ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ผมว่าเราก็ต้องบอกเลิกไปซะเราก็แบบบอกเลิกไปเลยว่าเราต้องการอะไรผมว่าพี่ต้องการแค่เวลาแก๊งตอนเนี้ยพี่ก็คงให้เวลาหนูไม่ได้หรอกพี่ก็คงต้องปล่อยหนูไปหาอยู่กับคนที่ดีอ่ะคนที่พร้อมอ่ะพี่ไม่พร้อมพี่รักแก๊งพี่อยู่กับแก๊ง
ฉันปล่อยเธอได้ไป ไปให้ไกล
อุ้ย
นั่นแหละ
ผมว่าเขาก็อยู่กับลุงมาก็นานนะ ผมไม่อยากให้ลุงปล่อยเขาไปนะ
ผมพูดตรงที่แตะก่อนผมอยู่กับเขาได้เยอะ บอสก็รู้ว่าที่นู่นมัน run ไม่ได้เยอะมากอ่ะ มันเป็น routine ของมันก็คือ ผมมีเวลาไปยืนได้แน่นอนอยู่แล้ว พอแบบผ่าน timing นั้นมา มันที่นี่มันไม่เหมือนกันอ่ะ มัน active กว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วผมก็อ่ะสไตล์บอสก็รู้ว่าถ้าผมมาช่วยจริงๆผมก็ช่วยแบบสุดๆอ่ะ ผมแบบไม่ได้แบ่งเวลาไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้อ่ะ
เพราะฉะนั้นอะเรื่องความรักอะ
แต่ไม่ใช่ว่าอยากเลิกกับเขานะ แบบว่าไอ้เหี้ยกูก็เทแม่งเลย
ไม่ เออ เนี่ย ลุงเอาตรงป่ะประเด็นแม่งอยู่แค่นี้เลยเว้ยอยากเลิกกับไม่อยากเลิก ลุงพูดมาแล้วว่าไม่อยากเลิก ถ้าไม่อยากเลิกก็คือไปคุย บางทีที่เขาพิมพ์มาอาจจะแค่ประชดก็ได้ get ป่ะเขาจะแค่ให้ลุงแบบว่า เออ เข้าเมืองมาแล้วแล้วบอกว่า เอ้ย เข้าเมืองมาแล้วนะ ขอขายยาแป๊บหนึ่งเอ้ย เข้าเมืองมาแล้ว เดี๋ยวขอเล่น airdrop แป๊บหนึ่งเขาอาจจะแค่นี้ก็ได้ get ป่ะแล้วเออพอว่างปุ๊บก็ค่อยไปนั่งรถเล่นไป ชมวิวสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาอาจจะต้องการแค่นี้เขาอาจจะไม่ต้องการแบบตัวติดกับลุง24 ชั่วโมงก็ได้เขาอาจจะแค่อยากบอกให้ลุงแบบบอกเขาหน่อยว่าทำอะไร อะไรแค่เนี้ย get ปะ
จริงจริงมันต้องไปหาเลยต้องไปเคลียร์
ฮะ
ไปไหมล่ะลุงเขาอยู่ไหนอะ
ข้างนอกอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ไม่ข้างนอกแลนด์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 
หมายถึงนอกแลนด์
มองเป็นเหี้ย
เหี้ย
มึงก็จะทำไม่เสียอารมณ์ปะทำไม่เสียอารมณ์อ่ะ
ไอ้แบ็คมีรถสี่บ้างรถสี่อ่ะมีบ้าง
มี
รถสี่แล้ว
ถาม
ลุงครับลุงขอรถซีหน่อย
เออกุญแจมาทะเบียนอะไรวะน้อง
เอาจักเรียบ
ดีไหม
ลุงเขาอยู่ไหมอยู่ในเมืองไหม
ดี
อยู่
สวยดีวะ
อยู่นี่
ไปเดี๋ยวไปหาเขาเลยเขาอยู่ไหน
217อาจจะรถทะเบียน
อ๋อลุงไม่ไปแลนแดงหรอ
มาเข้ามา
ร้าน
ขึ้นมาลุงขึ้นมา
ใครว่างก็ไปเลยร้านอ่ะ
ไปแลนแดงแลนแดงก่อนก็ได้มั้งเขาเอ้ยเขาตอบแล้ววะ
เขาอยู่ไหน
ร้านแดงร้านแดง
โอ้ยฟลอตมีตั้ง30 คนร้านมันเล่นกี่คนก็แบ่งกันไปสิมีทำหาเลยทะเลาะ30เนี่ย ถ้าแค่คนสองคนมันไม่ไปมันจะตายหรือไง ทะเลาะมี30มีไว้ทำไม
นี่แหละผมเขาว่า mindset คนที่ไม่มาร้านพวกร้านเนี่ยเขาคิดแบบเธอแน่เลย พวก mindset อย่างเงี้ย
มีคิกเกอร์ขาย 6,000 นะแล้วก็มีเซโน่ขาย
ฟลอตมีตั้ง 30 มันไม่ว่างคนสองคนมันไม่ได้เลยหรือไง
ผมจองคิกเกอร์
แต่เขาอยู่ไหนเอางี้ลงเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเราไปรับเขาก่อน
อันนี้ร้านไหนว่างบ้างครับ
โลโลครับดีจีหายไปไหนหมดครับนี่
เออกำลังไปน้องจะถึงแล้ว
เขาจะคุยเหรอ
นะครับ
เขาอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับก่อนเลย
ดีจี ซีซีซีเอ้ย
ร้านแดงขอด่วน
ขาดสองขาดสองขาดสองดีจีขาดสอง
ออน 10เลย จะบ้าได้
ร้านแดงขอดูด่วนคืออะไรเลยวะ
ไปดีจีให้
เข้ามาเยอะร้านแดงเข้ามาเยอะ
ดีจีคันหนึ่งดีจีคันหนึ่งดีจีคันหนึ่ง
ร้านแดงขาสาม
ถึงแล้ว
ใกล้มากดีจี
กูไปยังแต่ดีจีอ่ะ
นับไปแล้วพี่นับไปแล้วนับไปแล้วคันหนึ่ง
เขาอยู่ไหนลุง
ไอ้แบ็คมา
โอเคบอส
เดี๋ยวไป
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ